พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตราบใดที่โลกนี้ยังมีผู้เจริญสติปัฏฐานสี่อยู่ โลกจะไม่ว่างเว้นจากพระอรหันต์ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว หลวงตามหาบัวท่านได้เมตตาบอกรายชื่อเนื้อนาบุญของโลก ซึ่งมีเกือบร้อยราย ดิฉันเองก็ได้ไปกราบแล้วหลายท่าน แต่หลายๆท่านก็มรณภาพไปแล้ว และวันนี้ดิฉันจะมาอัปเดตว่าองค์ที่ยังมีชีวิตอยู่มีท่านใดบ้าง อันดับที่หนึ่ง หลวงพ่อสายทอง เตชะธัมโม วัดป่าห้วยกุ่ม อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ อันดับที่สอง พระอาจารย์เลี่ยม ทิตธัมโม วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่สาม หลวงปู่วิริยังศิรินทโล วัดธรรมมงคล เขตพระโขนง จังหวัดกรุงเทพ ลำดับที่สี่ หลวงปู่บุญพิน กตปุญโญ วัดผาเทพนิมิตร จังหวัดสกลนคร อันดับที่ห้า หลวงปู่แปลงสุนทโล วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร อันดับที่หก หลวงพ่อคำบ่อทิตปัญโย วัดใหม่บ้านตาล จังหวัดสกลนคร อันดับที่เจ็ด พระอาจารย์อุทัยศิรินทโล วัดถ้ำพระ จังหวัดหนองคาย อันดับที่แปด หลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี อันดับที่เก้า พระอาจารย์วันชัยวิจิตโต วัดภูสังโฆ จังหวัดอุดรธานี อันดับที่สิบ หลวงปู่เสนปัญญาทโล วัดป่าหนองแซง จังหวัดอุดรธานี องค์นี้ดิฉันเคยคุยเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดกับท่าน ซึ่งเนื้อหาอยู่ใน E-book ที่ดิฉันเขียน ชื่อว่า Psychic Power ชาร์จพลังจิต ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ในราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาท หากสนใจให้พิมพ์คำว่าสนใจที่ใต้คลิป แล้วดิฉันจะติดต่อกลับไป อันดับที่ สิบเอ็ด พระอาจารย์ทุย ฉันทกโล วัดป่าดานวิเวก จังหวัดหนองคาย อันดับที่ สิบสอง พระอาจารย์สาคร ธรรมวุฒโธ วัดป่ามณีการ จังหวัดนนทบุรี อันดับที่ สิบสาม พระอาจารย์แยง สุกาโม วัดภูทอก จังหวัดหนองคาย อันดับที่ สิบสี่ หลวงปู่แฟบ สุภัทโท วัดป่าดงหวาย จังหวัดสกลนคร อันดับที่ สิบห้า พระอาจารย์จันเรียน คุณนวโล วัดถ้ำสหายธรรมจันนิมิตร จังหวัดอุดรธานี อันดับที่ สิบหก หลวงปู่สมศักดิ์ ปันทิโต วัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์ อันดับที่ สิบเจ็ด หลวงปู่ทองใบ ประภัสโล สำนักวิปัสสนาผู้ย่าอู่ จังหวัดอุดรธานี ลำดับที่ สิบแปด หลวงปู่สุทัศน์ โกสโล วัดกระโจมทอง จังหวัดนนทบุรี ลำดับที่ สิบเก้า หลวงปู่อ้ม สุกาโม วัดภูผาพึ่ง จังหวัดมุกดาหาร อันดับที่ ยี่สิบ พระอาจารย์สุธรรม สุธรรมโม วัดป่าหนองไผ่ จังหวัดสกลนคร ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด พระอาจารย์หลอ นาฏกโล วัดถ้ำพวง จังหวัดสกลนคร ลำดับที่ ยี่สิบสอง หลวงพ่อทองคำ กาญวันโน วัดถ้ำบูชา จังหวัดหนองคาย ลำดับที่ ยี่สิบสาม พระอาจารย์ทองอิน กตะปุญโญ วัดป่ากุง จังหวัดร้อยเอ็ด ลำดับที่ ยี่สิบสี่ หลวงปู่อ้วน เขมโก วัดป่านาคนิมิตร จังหวัดสกลนคร ลำดับที่ ยี่สิบห้า พระอาจารย์วิชัย เขมิโย วัดถ้ำผาจม จังหวัดเชียงราย ลำดับที่ ยี่สิบหก หลวงปู่สัง สังกิจโจ วัดป่าพระอาจารย์ตื้อ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด พระอาจารย์อุทัย ธรรมวโร วัดภูย่าอู่ จังหวัดอุดรธานี และอันดับสุดท้ายนะคะ อันดับที่ ยี่สิบแปด หลวงปู่ประสาน สุมโน วัดป่าหนองไคร้ จังหวัดยโสธร ดิฉันขอแถมอีกสองท่านนะคะ คือพระอาจารย์ปราโมทและพระอาจารย์คึกฤทธิ์ สองท่านนี้ก็เป็นพระดีที่ควรบูชา สามารถเข้าถึงง่ายใน YouTube ดิฉันขอทิ้งท้ายเอาไว้ว่า การได้ทราบว่าใครเป็นพระอรหันต์นั้นไม่สำคัญเท่ากับรู้ว่าตัวเองมีกิเลสมากน้อยแค่ไหน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การได้มีวาสนากราบพระอรหันต์นั้น ก็เป็นบุญอย่างมหาศาล ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ จงแชร์และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน มายทาม คณพศ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ